อ้าวคันนี้เป็น Mitsubishi Shogun นะครับรถในตำนานนะครับของหลายๆท่าน นะครับอีกคันหนึ่งนะครับมา service ที่อู่ พี่นพนะครับ อ๋อรุ่นนี้มีบันไดขึ้นได้ด้วย
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นขับเคลื่อนแบบ Mitsubishi Pajero รุ่นปัจจุบันเลยนะครับที่มีอยู่นะครับระบบ SS4 นะครับคือขับเคลื่อน2ล้อหลังเป็นหลักนะครับ แล้วก็4 Full นะครับ4 Full ก็คือ ไม่ล็อกเพลากลางพอดีเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนรถมานะครับแกก็คิดว่า มันล็อกเหมือนเทอราโน่คันเก่าของแกนะครับไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้น 2S 4 Full 4S ล็อกเพลากลาง4 Slow Mitsubishi จะมีทั้งหมด4ตำแหน่งอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่แข่งของมันก็คือ Prado นะครับ Prado รุ่นประมาณ 95 นะครับแต่ว่า Prado เนี่ยเป็น4 Full Time นะครับสำหรับตัวนี้เป็น4 Part Time และ4 Full Time นะครับ พี่นพนะครับเจ้าของสำนักกำลังนับเฟือง
2 3
คันนี้ครับ Mitsubishi Pajero Shogun พี่นพ shogun รุ่นนี้พี่นพนับอะไร
นับเฟืองใบสีครับ
บายสีอันนี้เรียกบายสีเนาะ
ได้ใบสีครับ
อันนั้นเดือยของหมู
ได้หมู 2 3 4
อันที่ผมคลิปแบบต้องมีคลิปแบบไม่ใส่เสื้อผ้าครับถ้าคลิปใส่เสื้อผ้า
5 6 7 8 9 11 51
เดือยหมู11 อันนี้51 อาหารกันเอาเอง
ครับ 51
standard ใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้ถอดมาเพื่อมันนับอย่างเดียวเหรอพี่
ครับ มานับแล้วก็เอาประกอบเข้าไปใหม่แล้วก็จะสั่ง737จะเอาอะไรก็ว่ากันไปอีกทีนึง
ครับ นี่เขียนเรียบร้อยนะครับ11 51แล้วมันไม่ลบเหรอพี่อ๋อพี่เขียนไว้เป็นความทรงจำเฉยๆตอนนี้
ไม่รู้ว่าเป็นปากกาเคมีครับ
อ๋อ เดี๋ยวมันไม่ลบละมันอยู่ในคลิปผมบางทีผมก็จำสลับกันนะระหว่างคาริเบียน1143กับ1141ตกลงคาริเบียนเท่าไหร่พี่ผมยังลืมมัน
1143ดิ standard
<laughs> มันสปอร์ตไรเดอร์1141ไง
ใช่
งงๆตรงนั้นแหละ รุ่นนี้จะเป็น4 part time นะครับปาเจโร่มี 2S 4 High 4 Low นะครับ อันนี้เจ้าของใช้ยาง Evo Cross สีดำนะครับ เล่นกับ265นี่มัน75 16นี่ประมาณไซส์เท่าไหร่พี่นพ
32
32นะครับ32 นี่ ยังไม่ได้เรียกเลยนี่พี่นพครับสวัสดีครับนี่นะเจ้าของสำนักนะครับพี่นพนะครับอู่พี่นพตกลงชื่อพี่นพ มานพเซอร์วิส
มานพเซอร์วิส
4x4 ตอนนี้ย้ายอู่มานี่นะครับใช้เบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นให้ข้างล่าง นะครับย้ายมาเขาเรียกทำเลอะไรพี่พืชสวนโลก
พืชสวนโลกครับผม
ใกล้พืชสวนโลกนะพี่เปิดอู่มากี่ปีแล้วพี่
30 ปีแล้วครับ
30 ปีแล้วส่วนใหญ่ก็ offroad หมด
ออฟโรดหมด
ผมเห็นรถโฟล์กมีอยู่คันหนึ่งอะรถเก่าๆคันหนึ่งอะอันนั้นขายไหมนะ
อ๋อมอริสครับ
ขายไหม
ขายแต่ยังหาตัวโอนยังไม่ได้
อ๋อขายถ้าใครมีกำลังก็มา
ครับ
นะครับ
ครับ
ตอนนั้นเขาเรียกอะไร
มอริส
มันยี่ห้ออะไรพี่ผมไม่รู้จัก
ยี่ห้อมอริส
เหรอโอ้โห
ของมอริสของอังกฤษ เป็นรถอังกฤษ
โอเคครับ
แต่เป็นโฟกนี่เป็นของเยอรมัน
ไม่มีความรู้ครับ อันนี้พี่ย้ายอู่มาทำเลใหม่ตรงนี้คันนี้กำลังทำอะไรครับพี่ service อะไรครับ
คันนี้กำลังจะ ตั้งเฟืองท้ายเปลี่ยนเฟืองท้ายเป็น737
อ้าวเดี๋ยวของเดิมตอนนี้เป็นอะไรครับพี่10
11 11 51
ทำไมจะเปลี่ยนแล้วดียังไงครับ
เปลี่ยนแล้วมันจะมีแรงขึ้นเยอะ
อันนี้อัตราทดหารมาได้เท่าไหร่พี่เมื่อกี้
อัตราโทษหารมาได้
4.6 ถ้า
4.6 ถ้าเป็น737อัตราโทษจะอยู่ที่ 5.25
5.25 ทางดำก็หนืดขึ้นหรือเปล่าขึ้น120ก็รอบสูงหน่อย
ครับ
นะครับ
แต่ในตำแหน่งเกียร์ Mitsubishi เนี่ยไอ737นี่มันยังไม่เฉยมันยังวิ่งดีแรงดี
อืม อืม
speed แรงดีกว่า
อืม
ของเดิมเยอะ แต่ถ้าเป็นเกียร์โตโยไม่ไปนะ
ครับ
เกียร์โตโยมันจะหนืด
สมมุติเราจะวาง air lock เนี่ยพี่นพเราก็แค่นับเฟืองใช่ไหมเวลาจะวาง air lock ว่ารุ่นนี้ air lock เราต้องเอาดอกจอกนี้ออกใช่ไหม
ใช่เอาตัวนี้ออก
แล้วก็นับเฟือง
นับเฟืองต้องเฟืองดอกจอกนะครับนับไปเฟืองดอกจอกคือนับเฟืองเพลาข้าง
ครับอ๋อว่า
นับเฟืองเพลาข้างว่ามันมีกี่ฟัน แล้วมันจะลงตัวอยู่ที่ไอตัวดอกจอกของ air lock
ครับ เพราะฉะนั้น พี่นพก็วาง air lock ด้วยนะครับ
วาง air lock ด้วย
เพราะฉะนั้นเล่นหนักจะต้องมีอาวุธนะครับเดี๋ยวนี้จะ ไม่ต้อง take ละอายุเยอะก็ไม่ต้อง take เดินนุ่มๆไอพี่นพเอาคาริเบียนวางไอ้เคซัสได้ไหม
ก็ของผมมาเปิดดูดิ
เนอะ
ครับ
แล้วเกียร์ด้วยไหมมา
เกียร์สปอร์ตไรเดอร์ของบกเลย
อ๋อเกียร์สปอร์ตไรเดอร์มาวางกับเค สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ 4x4 ในประเทศกับบก.ติดต่อตาม LINE ID ด้านล่าง ได้นำรถยนต์ของท่านมาฝึกทักษะการขับรถยนต์ offroad ผสานไปกับการท่องเที่ยว